เคล็ดลับตากผ้าหน้าฝน ทำยังไงให้ผ้าแห้งเร็วๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสาย1จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เข้าสู่หน้าฝนกันแล้วนะคะ เป็นฤดูฝนที่บางคนก็ชอบเพราะว่าเย็นชุ่มฉ่ำ แต่บางคนก็ไม่ชอบเลย เพราะว่ามันเปียกเฉอะแฉะ ฝนตกรถติดอีกต่างหาก แต่ที่แน่ๆ มีอีกเรื่องที่หลายคนคงจะประสบปัญหานะคะ นั่นคือการซักผ้าแล้วตากผ้าทำยังไงมันก็ไม่แห้งนั่นเองค่ะ มีกลิ่นอับชื้น ใส่ไปก็ไม่มั่นใจ ไม่มีเครื่องอบผ้า จะไปซื้อเครื่องอบราคาก็แพงอยู่ วันนี้ช่องสวัสดีวันสดใส มีเคล็ดลับตากผ้าหน้าฝนมาฝากทุกๆคนกันค่ะ 1. ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม หน้าฝนตากผ้าไม่ค่อยเจอแสงแดดแน่นอนค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือผ้าเหม็นอับ และก็วิธีแก้ไขนะคะ ให้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ซึ่งน้ำยาปรับผ้านุ่มนี้จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับชุดของคุณ และขจัดปัญหากลิ่นอับได้ดีเลย สมัยนี้มีหลายสูตรให้เลือกเลยนะคะ เป็นสูตรตากผ้าในที่ร่ม อาจจะใช้ควบคู่กับน้ำยาซักผ้าที่ทำให้หอมยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 2. บิดและสะบัดผ้าให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าบ้านไหนซักมือนะคะ สิ่งที่ควรทำมากที่สุดก็คือเวลาซักเสร็จแล้ว บิดผ้าให้แห้งที่สุด แต่ระวังการบาดเจ็บด้วยค่ะ เอาบิดเท่าที่เราจะบิดไหวพอ พอเวลาเราบิดให้แห้งแล้วเนี่ย เราก็สะบัดผ้าแรงๆ ผ้าจะได้ไม่ยับมากนะคะ 3. ปั่นแห้งใช้เบอร์แรงสุดค่ะ อันนี้สำหรับผู้ที่มีเครื่องซักผ้านะคะ ถึงแม้ว่าการปั่นผ้าแรงๆ จะทำให้ผ้ายับมากขึ้น แต่ก็จะทำให้ผ้าแห้งขึ้นเร็วเช่นกันค่ะ แต่เมื่อปั่นผ้าเสร็จแล้วก็ควรจะสะบัดผ้าแรงๆก่อนตาก ดึงๆเอาค่ะ เพื่อให้รอยยับลดลงนั่นเอง 4. เลือกสถานที่ในการตากผ้าให้ดี ที่ตากผ้าที่ดีที่สุดก็คือที่โล่งแจ้ง มีแสงแดดส่องถึง อากาศถ่ายเทได้สะดวก แต่ว่าหน้าฝนแล้วเราก็ต้องหาที่ที่กันฝนได้ด้วยนะคะ อาจจะมีลมผ่านตลอด ไม่โดนเม็ดฝน หรือว่าปิดหน้าต่างไว้ พอเวลาฝนไม่ตก อาจมีแสงลอดผ่านได้ เป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆ อย่างนี้ก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ 5. รีดผ้า เมื่อผ้าใกล้แห้งแล้วนะคะ แล้วเราไปจับดูเนี่ยจะยังรู้สึกว่าผ้ามันยังเย็นๆอยู่ ให้ลองนำผ้ามารีดดูค่ะ ไอความร้อนจากเตารีดเนี่ยจะช่วยให้ผ้าแห้งและอุ่นขึ้นแล้วก็หอมขึ้นด้วยค่ะ 6 ใช้พัดลมจ่อที่ผ้า วิธีง่ายๆนะคะ พัดลมส่วนมากจะมีกันอยู่ทุกบ้านแล้วใช่ไหมคะ ใช้ง่ายมากเลย เพียงเราตากผ้าและเอาพัดลมมาจ่อไว้ที่ผ้า อาจจะเปิดส่ายให้ไฟมาช่วยระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เปิดไว้จนกว่าผ้าจะแห้งได้เลยค่ะ แต่ควรระวังในเรื่องของปลั๊กไฟด้วยนะคะ ดูปลั๊กไฟที่ดีไม่ชำรุด เผื่อเราต้องเปิดไว้ทั้งวันตอนที่เราไม่อยู่บ้าน จะได้ไม่เกิดอันตรายนั่นเองค่ะ 7 ใช้คอมเพรสเซอร์แอร์ช่วย ถ้าบ้านไหนเปิดแอร์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ตากผ้าบริเวณคอมเพรสเซอร์แอร์ได้เลยค่ะ เพราะจะมีลมร้อนออกมาอยู่แล้ว ผ้าแห้งไวไม่เหม็นอับแน่นอน ได้ประโยชน์ทั้งคนที่อยู่ในบ้านก็เย็นฉ่ำ แถมผ้าที่ซักไว้ก็แห้งเร็ว ไม่เหม็นแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ